สวัสดีค่ะ บ้านไร่ไปเขาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่า วันนี้ก็จะมาดู หน่อพันธุ์ของเขาเนาะค่ะ ก็คือหลังจากที่ตัดดอกออกแล้วนะคะ อ่า ทั้งคุณกะ บ่ได้บานค่ะ อ่า ยังไม่ตัดนะคะ เอ๊ะ สองแปลงนี่ ตอนนี้ขายได้แล้วพันกว่าบาทนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ สองแปลงขายได้พันกว่าบาทแล้วนะคะ ลงทุนแค่ อันนี้ เราใส่หน่อพันธุ์เราเองเนาะ ลงทุนก็ใส่ปุ๋ย ใส่ ขี้ไก่ใส่หยังแหน่ก็ประมาณสองร้อยนะคะ ประมาณสองร้อย แต่คันถ้า ให้เรา อ่า คำนวณนะคะ ถ้าในแปลงเนี้ย ถ้าไม่ใช่หน่อพันธุ์เราเองนะคะ ถ้าซื้อหน่อพันธุ์จากสวนแล้วในการลงทุน แปลงหนึ่งนี่จะอยู่ประมาณ อ่า ลงทุนอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะคะ พี่น้องคะ ลงทุนห้าร้อยแล้ว ขายดอกชุดแรกก็ได้ประมาณ คันถ้าขายเบิดนี่ก็จะประมาณพัน แปดสองพันนะคะ ก็กำไรก็จะอยู่ที่ ครึ่งต่อครึ่งนะคะ ในการลงทุน แต่เราลงทุนแค่รอบแรกนะคะ ในการซื้อหน่อพันธุ์ พอรอบต่อๆไปเราใส่หน่อพันธุ์ เก่าเนี่ยค่ะ พี่น้องคะ คือต้นพันธุ์จากหนึ่งต้นเนาะ เขาก็จะ แตกกอเห็นไหมคะพี่น้องเนี่ยค่ะ จากหนึ่งต้นก็จะแตกกอเป็นสิบยี่สิบพุ่นละค่ะนะคะ เราก็สามารถเอาไปขยายในแปลงต่อๆไปได้นะคะ หรือ ในการลงทุนนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ย อยู่ได้ประมาณ สูงสุดนะคะ ที่หนูเคยทดลองมาประมาณสอง สองปีถึงสามปีค่ะ แล้วแต่การบำรุงรักษาของเรานะคะ ถ้าเขาไม่ให้หน่อไม่ให้ดอกแล้วเราค่อยรื้อแปลงนะคะ ก็คือจังอ้อยค่ะพี่น้องคะ สามต่อสี่ต่อก็แล้วแต่การบำรุงรักษาของเราเนาะค่ะ บอกง่ายๆว่าลงทุนครั้งเดียวนะคะ แต่ผลผลิตได้ ตลอดนะคะ สองถึงสามปีพี่น้อง พอ ตัดดอกออกแล้ว นะคะ เขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่นะคะ พี่น้องคะ ก็ประมาณสามเดือนนะคะ ก็จะให้ดอกอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง สามเดือนให้ดอกครั้งหนึ่ง ก็คือปีหนึ่งก็ประมาณสามครั้งนะคะ ปีหนึ่งสามครั้ง เอ่อ อันนี้จะเป็น คัตเตอร์ม่วงนะคะ คัตเตอร์ม่วง ทั้งปุ่นก็จะเป็นมากาเร็ตชมพูนะคะ มากาเร็ตชมพูก็จะ <coughs> นะคะ <coughs> พอตัดดอกออกแล้วนะคะ เขาจะกะ ก็จะเป็นหน่อสิล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มากาเร็ตชมพูนี่เหลือเยอะอยู่ค่ะ เหลือเยอะอยู่นะคะ อ่า ที่เขาได้ ถ่ายลงไปก็คือขายในวันครูนะคะ แล้วก็ ให้แม่ค้ากำดอกไม้ขายนะคะ นี่ เหลือ อ่า คัตเตอร์นี่เหลือบ่หลายค่ะพี่น้อง คัตเตอร์เหลือไม่เยอะแต่ว่ามาการเร็ตเหลือเยอะอยู่ค่ะ มาการเร็ต คันทาระยะเวลานี่ปลูกพร้อมกันเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกพร้อมกันนะคะ ระยะเวลาในการออกดอกก็คือประมาณ อ่า แปดสิบถึงเก้าสิบวันนะคะ คัตเตอร์จะออกดอกเร็วกว่ามาการเร็ตประมาณ ห้าถึงหกมื้อนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ห่างกันบ่หลายเนาะค่ะ เฮากะทยอยตัดขายนะคะ อันไหนบานก่อนแล้วก็ขายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้นสูงสูงค่ะ ขนาดไม่ได้ใส่ไฟนะคะเนี่ย บ่ได้ใส่ไฟค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ อ่า พอเราตัดแล้วนะคะ นี่ อันนี้คือเราตัดออกแล้ว เขาก็จะแทงหน่อออกมานะคะ แทงหน่อพร้อมที่จะให้ดอกรอบสองค่ะพี่น้องคะ <coughs> อันนี้สีบานเย็นค่ะพี่น้อง ชมพูเข้ม สวยงามแฮงค่ะ อันนี้ปลูกความสวยงามหน้าบ้านซื่อๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าได้ขายนะคะ <laughs> ได้ขายแปดสองพันแล้วค่ะ พัน พันแปดแล้วค่ะ พันแปด มื้อวานนี่ก็ขายอีกร้อยหนึ่งค่ะ ก็พันเก้านะคะ เหลืออยู่นี่ก็ประมาณ สามถึงสี่กิโลนี่นะคะพี่น้องค่ะ ก็สิได้อยู่ค่ะ ประมาณสองพันกว่าบาทค่ะ สองแปลงก็เฉลี่ยแล้วก็แปลงละพันกว่าบาทนะพี่น้องเนาะ อ่า กำไรก็ครึ่งต่อครึ่งนะคะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ ศูนย์แปดแปดห้าศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ ไอ ดี ไลน์กับ ศูนย์แปดแปดห้าศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ ค่ะพี่น้องคะ ลงทุนแค่ครั้งเดียวที่เหลือกำไรล้วนๆนะคะ กำไรล้วนๆค่ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าหน้าบ่ได้ขายก็มีความสุขใจค่ะพี่น้องคะเนาะ ตื่นเช้ามากะนี่แหละค่ะ เห็นดอกไม้ เราก็มองจากหน้าต่างลงมากะ เห็นดอกไม้เราก็มีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ จากหน้าต่างลงมากะ เห็นดอกไม้แล้วก็มีความสุขนะคะ มีกล่องฟางพร้อมนะคะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังแตกหน่อนะคะ อืม นะคะกำลังแตกหน่อ พอเราตัดดอกออกแล้วนะคะ เพิ่นก็ให้หน่อเราค่ะ สนใจก็สั่งได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม ค่ะ ม่วงนะคะ อืม กำลัง สวยงามค่ะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ